คุณไม่ได้บังเอิญมาเจอโพสต์นี้ จักรวาลกำลังส่งสัญญาณบางอย่างถึงคุณ เคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตมันควรจะมากกว่านี้ ว่าคุณมีอะไรบางอย่างในตัว แต่ยังไม่เคยได้ปลดปล่อยมันออกมา เหมือนมีพลังที่หลับไหลอยู่ข้างใน แต่ยังไม่รู้ว่าจะเข้าถึงมันได้ยังไง นี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือความจริงที่รอให้คุณตื่นรู้ เพราะคุณคือส่วนหนึ่งของจิตจักรวาล พลังที่สร้างดวงดาว พลังที่ขับเคลื่อนจักรวาลทั้งหมด มันคือพลังเดียวกับที่อยู่ในตัวคุณ และถึงเวลาแล้วที่คุณจะเชื่อมต่อกับมันอีกครั้ง เทคนิค 3 ขั้นตอนที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล 1. สมาธิจิตจักรวาล หายใจลึกๆ หลับตา และปล่อยให้แสงสีทองของจักรวาลไหลผ่านคุณ มันจะชำระล้างพลังลบ ความเครียด ความกลัว ความสับสน และเติมเต็มด้วยพลังรัก พลังชีวิต และพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง 2. คำถามเชิงปัญญา ลองถามจักรวาลด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เช่น โปรดชี้ทางให้ฉันเจอชีวิตที่มีความหมาย หรือฉันจะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาได้อย่างไร แล้วเงียบ ฟังเสียงภายใน หรือสัญญาณที่ปรากฏขึ้นรอบตัว 3. จินตนาการสร้างสรรค์ จินตนาการถึงชีวิตในแบบที่คุณต้องการ เหมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ เพราะภาพในใจของคุณคือพิมพ์เขียวที่จักรวาลจะใช้สร้างความเป็นจริงให้คุณ ถ้าคุณพร้อมจะปลุกพลังที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ วันนี้จงเริ่มเชื่อมต่อกับจิตจักรวาลของคุณ เพราะคุณไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่คุณคือผู้สร้างโลกใบใหม่ของตัวเอง ลองใช้เทคนิคนี้แล้วมาแชร์สิ่งที่คุณรู้สึก หรือสัญญาณที่คุณได้รับจากจักรวาลในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ด้วยรักและปรารถนาดี วันชัย ประชาเรืองวิทย์